วิธีการตั้งค่า UPS รุ่น EA900G3A RT ชนิด Rack ค่ะ โดยการตั้งค่าของ UPS รุ่นนี้นะคะ จะมีด้วยกัน 4 โหมดค่ะ โหมดที่ 1 จะเป็นการตั้งค่า Output โหมดที่ 2 การตั้งค่า Bypass โหมดที่ 3 การตั้งค่าเปิดเครื่องอัตโนมัติ และโหมดที่ 4 การตั้งค่าแบตเตอรี่ค่ะ เรามาดูวิธีการตั้งค่ากันเลย ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เราจะทำการกดปุ่มที่ 1 ค้างไว้ 1 วินาที ขั้นตอนที่ 2 กดปุ่มตรงกลางเพื่อเลือกโหมดที่เราต้องการตั้งค่าค่ะ ตัวอย่างนะคะ เราเลือกการตั้งค่าแบบโหมด Output ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 กดปุ่มที่ 1 ค้างไว้ 1 วินาที 1 ครั้ง เพื่อกดเลือกที่ต้องการตั้งค่าค่ะ แต่ในตัวอย่างเราจะใช้เป็น 220 โวลต์ค่ะ เมื่อเราได้ค่าที่เราต้องการแล้ว ให้เรากดปุ่มที่ 1 อีก 1 ครั้ง โดยไม่ต้องกดค้างนะคะ ให้ตัวเลขหยุดกระพริบค่ะ ขั้นตอนที่ 4 กดปุ่มที่ 1 ค้างไว้ 1 วินาที เพื่อกลับสู่หน้าจอหลัก เพียงเท่านี้การตั้งค่าก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ในส่วนของโหมดอื่นๆนะคะ ก็ทำงานเช่นเดียวกันกับโหมดตั้งค่า Output เลยค่ะ